นี่ก็ หลังจากแห่เสร็จนะคะ FC เรียบร้อย ขบวนแห่ก็เดินไม่ไกลนะคะ แห่ไม่นาน เราก็จะกลับ นะคะ ช่างเอี๋ยวก็ นี่ค่ะ ไป โอ้โห นี่ อ่ะน้องช้างก็เตรียมมารอนะคะ ขึ้นรถเราก็จะเดินทางกลับสุรินทร์กันนะคะ ไป ก็ ขอบคุณนะคะ FC วันนี้ที่แวะมาหากันนะคะ ที่แวะมาหากันก็มี FC นะคะ ทางสุโขทัยแวะมาหาช่างเอี๋ยวนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนเสื้อ มาซื้อเสื้อด้วย นี่ก็จะเอา น้องช้างนะคะ ขึ้นรถ กลับบ้านกัน จริงๆอ่ะถ้าแห่ เช้าเนาะเสร็จ เราก็ได้เดินทางกลับตั้งนานแล้วนะคะ อันนี้ก็แห่บ่ายนะคะ แห่บ่าย เราก็ต้องรีบเดินทางกัน เพราะว่าระยะทาง อีกยาวไกลนะคะ สุรินทร์เลยนะคะ600 กิโลนะคะ จากนี้ไป ขึ้นละขึ้นแล้ว นี่เราก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เขาด้วยนะคะ ในระหว่างเดินทางเนาะเขาก็ต้องมี อาหาร ไว้เพราะว่าเดินทางไกลนะคะ ว้าย
ขึ้น
อันนี้สองอันนู้นสาม
ควายต้องขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ
จะขับมาลง
เสียงอะไรเหรอ
เบรกลบ
นี่ก็ เตรียมขึ้น น้องช้าง กลับบ้านกันนะคะ
เดี๋ยวไปไหนต่อ
กลับบ้านค่ะสุรินทร์
แล้วก็ มาที่วัดตึกอีกเหรอครับ
ใช่
ใช่
ที่ใน TikTok เหรอ
ตดอีกแล้ว กินตดหรือจะขี้ ไปอันนี้ก็ตัวลูกนะคะขึ้นอ๋อไป <laughs> ก็นี่ค่ะเตรียมเดินทางนะคะเอาน้องช้างขึ้นรถกันนะคะ เตรียมเดินทางกลับสุรินทร์กันแล้วจ้า <laughs> bye bye นี่ค่ะ FC ก็ตามมาดูนะคะ ตามมา bye bye ให้กับน้องช้างของเรา น้องช้างเราก็จะเดินทางกลับ เก่งอ่ะ แบบรู้จักอันนี้ตูดแล้วก็หันกลับนะคะ เก่งมากเลยก็นี่ค่ะ อยู่ที่โรงเรียนหนองช้างศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ จะมุ่งหน้ากลับสุรินทร์นะคะ FC ก็เจอกันทักทายนะคะ สามช่านะคะ แก้ง่วงนะคะ คืนนี้เราต้องเดินทางดันกันยาวๆถึงบ้านนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ FC เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ก็เดินทางกลับสุรินทร์แล้วค่ะ bye bye สุโขทัยนะจ๊ะ เจอกันใหม่นะคะ สุโขทัย วันไหนเนาะมีงานมาอีกสุโขทัย